สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาเล่น Metro ครับ บอกเลยว่าสุ่มตี้มาครับผม
โอเคมาแล้ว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 
ซึ่ง เกาะที่ได้มาก็ขอเพื่อนนะครับ
เอาไปเลยน้อง
ขอเบอร์หนึ่งนะ ไม่ได้เล่นนานไม่รู้ว่าฝีมือจะ drop หรือเปล่า
แหน่เปิดเกมมาไม่เปิดไมค์โดนตบหัวแตกนะ
มีมีมี
แถวนี้ยังโล่งเลยอ่ะ
มาร์กดิ
Watch out!
กำลังขึ้นครับ
เล่นข้างบนกันก็ไม่บอกเนาะพี่เนาะตบหัวแตก เอาแล้วไง
Help!
เอา
โอ้ยเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
กี่คนอ่ะ
Marked a location.
เจ็บเจ็บ ไม่น่ามากอ่ะ ตายครับ
โอ้ย ไม่เล่นแล้วออกเกม
ใจเย็นใจเย็น เพิ่งเล่น Metro เกมแรกครับใจเย็นครับ แดงด้วยเว้ย โอ้โหตัวทั้งเซตเลยอ่ะ อันนี้คือท้ายซีซั่นแล้วปะหรือว่าอะไร
ยังครับยัง
อ๋อ
ผิด
นึกว่าท้ายแล้ว น่าไงเดี๋ยวว่าเบอร์หนึ่งเขาเปิดดูหนังอะ ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ น่าจะลิขสิทธิ์หรอผมว่าแต่ก็นั่นแหละ
อืม
ถ้ามีลิขสิทธิ์ก็น่าจะลบอ่ะ
อ่ะเข้าไปแล้วนี่หว่า โชว์ ไปคนแรกเลย
ตามอยู่ตามอยู่ ถึงตามช้าก็
Watch out! Help!
หลังหลัง
มา
อ้าวอะไรน่ะ
เหี้ย
ไม่โอ้โหสามเลยสาม
น้องดิน้องดิ
ดึงเพื่อนอยู่ ล็อกให้หน่อย
อย่าห้าวน้องอย่าห้าวน้อง
สามคนปะ
ตรงนั้นน่ะ ออกไปช่วยเพื่อนดิครับบัลโล
มุกปิดว่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนสโมก เฮ้ยเบอร์สี่ครับ เอาไหม
Help!
อุ้ย
ข้างหลังเข้าอ่ะ หลังเข้าปะ
ไปเบอร์สองมา มาว่าไปไหนอะปล่อยเบอร์สามเลยปล่อยเบอร์สามไปเลย เบอร์สองไปเล่นข้างหลังเลยเดี๋ยวผมเล่นข้างใน
มันเป็นมันวิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นข้างบนไปแล้ว ดึงได้ไหม เดี๋ยวสมมติให้
ดึง
เฉยโยนสูงอีก เห็นได้อยู่ไหม
ไปดึงเลยดิ
กดไม่ติดเอ้า ดูได้ไงวะ โอเคดึงอยู่ดึงอยู่ เบอร์สามโดนใครอะ
ดึงวะ
Thank you.
ช่วยได้ไหมเบอร์สาม เพื่อน เพื่อนครับ
ดึงได้ก็ดึงดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ก็ให้เขาคานออกมา
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังนี่ยังมีไหมหรือว่าหมดละ
มีดิมีดิ
ข้างหลังน่าจะมาตัวเดียว
แล้วแล้วเพื่อนเอาไฟเหรอ
หลังไม้
Thank you. Watch out!
นะ
น็อกไปดิศาสตร์
สวย
ตัวข้างหลังนี่พอมีกระสุนไหมเนี่ย
เอาไว้มีกี่ตัวกัน
วัด
Help!
อุ้ยโอ้ไม่ตายไอ้เหี้ยโอ้ โห ดึงมา เออ ดึงหนึ่งคนดึงหนึ่งคนขอคนอาสาหนึ่งคนป่ะ
สวยครับเพื่อน ผมไม่มีสโมกนะ
อาสาหนึ่งคนครับ
ไปเลยครับ ถ้ามาบอกนะผมเห็นแค่มุมนี้
Watch out!
ตรงนู้นตรงนู้นหนึ่ง งานเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดี๋ยววันนี้ที่นี่เดี๋ยวโดนกูเขาไม่ต้องยิงแน่เดี๋ยวที่นั่นน่ะมันจะวัดกับผมมาดูรอดึงรอดึงตัวแรก
ใกล้นี่น่าจะสอง
Thank you.
ตัวใกล้นี่มีอีกตัวหนึ่งปะ เหมือนมันวิ่งขึ้นไป
ไม่มีแล้ว
มีมีหน้าประตู
ชุบกันอะ โอเคครับ
ไม่มีแล้วไอตัว
มีเสียงเท้าเลย
เหรอ
เอ่อสโมกประตูให้หน่อยได้ไหมอยากวิ่งไปชาร์จตัวข้างหน้าไกล โอเค
โอ้บอกว่าต้องยิงจะวัดกับมันน่ะทำไมอ่ะ
เหลือตัวใกล้ละ เฮ้ยตัวไกลไกล เข้าหัวเม็ดนึง เฮ้ยไกลมีเสียงเท้า ตัวเปล่า ตีตัวเปล่าอ่ะ
ไปฝั่งละสองเลยไปไปไปฝั่งนี้จะมาฝั่งนี้หมดไม่ได้
โอเคครับ ขอคนเพิ่มหนึ่งครับ
อ้าว
เพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำ ตายครับ
เฮ้ เฮียเรื่องขนาดนี้มึงรอดกูว่าแปลกอะ
ไม่ตกอะไรเลยอ่ะ
เอาสุนเนี่ย โอ้กระสุนไม่ให้เลยอ่ะ
กระสุนผมมีแค่ห้านัดเอง
ยิง ยิงน้องต้องสองสามตัวไม่ได้สักอันเลยอ่ะโอ้ดำตัวกันน่ะ
I need attachments.
เอ้า อ๋อ
ผมมีการดดำนะผมมีการดดำนะ
ตัวดาวข้างนอกตาย
อ้าว
ลืมดู
อ้าวมีคนแย่งการดำ
เนี่ยผมนึกว่ามัน
อยู่ห้องดำเหรอ
ผมนึกว่ามันนี่
กำลังไปช่วยครับ
เอาดิเอาดิ ดันไว้ดันไว้เตือนดันไว้จะปาระเบิดยัดห้องไม่ต้องเข้านะ จะปาระเบิดยัด
ข้างนอกมีข้างนอกมี ไหวไหมครับ
โอ้เบอร์สาม
ข้างหน้าผมมีตัวนึงครับ
ดึงเลย
ดาวหนึ่งครับข้างนอก ข้างในหมดยัง
Thank you.
ยังยังผมไม่มีเน็ตว่ะเข้าไม่ได้ด้วย
ผมมีไฟผมมีไฟ
ไปที่ห้องพยาบาลไปเจอตัวดูหน่อยดีกว่า
มุมนี้ได้ปะ
เฮ้ย
มีใครอยู่ข้างในไหม
ไปไปเลยเอาไปเข้าเลยมันอยู่มุมเนี้ย
กลัวโดนเพื่อนอ่ะ
Watch out!
เว้ยไม่มีอีกโอ้ไปไหนกันหมดนะ
ตัวซ้าย
ดึงดึงเบอร์สี่เบอร์สี่ ดึงเลยคนนึงดึงอ่ะไว้ไว้
ดึงแล้วครับดึงแล้ว
ไว้ไว้ไว้
ผมค้ำได้ครับ โอ้โห โอ้โห เดียว เอาเลยเพื่อนวิ่งออกมาชาร์จแล้ว
สวย
หมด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 
สวย
เฮีย
ดึงดึงเบอร์สามก่อนดึงเบอร์สามก่อนเบอร์สามจะตายแล้ว
ดึงดึงดึงคนจะตายก่อนดึง คนจะตายก่อนดึงต้องดึงคนจะตายก่อน
โอเค
ใครมือว่างสักมีว่างมือว่างสักมือว่าเดี๋ยวฝากเอเอ็มอาร์ไปหน่อยได้ปะเดี๋ยวตาหน้าเอาไหมผมหน่อย
ผมมือไม่ว่างแล้วผมหยิบไอ้นี่มาแล้ว
เอ้ยหรือไม่ก็
โอ้ไม่เป็นไรผมรู้
เกมนี้ค่าหกเลยเหรอ